สวัสดีครับพี่น้อง คนไทยทั้ง 70 ล้านคนครับ เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งเลิกงานโอ้ เมื่อยครับ โอ้เลิกงานก็ต้องหาอะไรแซ่บๆกินนะครับพี่น้อง นี่เลยนี่เลย นี่เลยครับตำส้มตำครับ นี่ ผมตำพริกไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย ส้มตำถาดใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับเอามะนาวแป๊บนึง โอ้ยลืม เราได้มะนาวแล้วนะครับโอ้ย น้ำกำลังเยอะครับมะนาวเนี่ย มะละกอซื้อมะละกอซอยมาครับพี่น้องครับโอ้ย ตำไม่ไหวแล้วครับพี่น้องปอกไม่ไหว มนุษย์โรงงานเนาะ ไม่ต้อง ของ่ายนิดนึงนะครับ นี่ อย่างครบครันโอ้ ผมว่าพริกน่าจะพอแล้วนะ ขออนุญาตตำนะครับพี่น้องครับ เลิกงานก็เมื่อยโอ้ยซื้อกินก็ไม่ซื้อเนาะ มาตำกินอีก ซื้อกินมันบางทีรสชาติมันไม่ได้ครับ รสชาติมันไม่ได้ตามที่เราต้องการเนาะ ต้องอยากกินอร่อยอร่อยก็นิดนึงเนาะนี่ เส้นแบบปรุงใส่รส ไม่เยอะ กินเองตายเอง ไปเลย ช้อนครับพี่น้อง โอ้ผมนี่ก็ ไม่รู้จักเตรียมข้าวของไง อ๋อตำแซ่บๆครับ สีสันพี่น้องครับ ขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยน้ำไม่มีแรง น้ำไม่มีแรงนะต้องใส่เยอะๆนะครับเนี่ย นัวๆครับน้ำไม่มีแรงน้ำปลาร้า <laughs> ใส่ไปชืบ ชืบนี่ เนี่ยแป้งนัวแป้งนัวอุ้ย ใส่ไป ใส่อีกใส่อีก มะเขือเทศครับมะเขือเทศ มะเขือเทศนะครับถ้า เนี่ยไม่ใส่แล้วก็โอ้โห หาสีสันนะครับ ถ้ามะเขือเทศไม่มีก็ใส่พระเทศแทนนะครับ มาหมูละ ตำต่อครับพี่น้องโอ้ยนัวๆตำรัวๆครับ น้ำตาลนิดนึงเนาะ ง่ายๆผมทำง่ายๆกินง่ายๆครับ กินเองตายเองครับ ชิมครับ เข้มข้นครับ มะนาวจักหน่อยมะนาวจักหน่อย มะนาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขาดน้ำตาลนิดนึง คนก็ชอบหวานชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวนะครับ ใส่กันไป สูตรเรามั่วครับ โอ้เส้นมันน้อยไปนะใส่อีกดีกว่า จัดเต็มครับผมเหนื่อยครับผมต้องจัดเต็มเลยวันนี้ กินอะไรที่มัน ร่างกาย นั่นหน่อยนะ ร่างกายมันฟื้นฟูนะ บอกคำเดียวว่าสุดยอดครับพี่น้อง เอาละได้การละ ได้การละอันนี้ก็เทลงซะเทลงถาดซะ เทลงถาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตำยั่วๆ เก็บที่หลัง นี่ครับพี่น้อง ดูครับ ดู ดูนี่ โอ้ยอยากให้ กินมันผ่านกล้องไว้เนี่ยดูดิ ครับผมจะโซ้ยให้ดูสักคำนะครับ จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น พี่น้องเอ้ย หายเมื่อยเลย สนใจครับโอเคครับ